ข่าวต่อไปนี้จะมาเรียกว่าผู้จัดการอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะสำหรับพี่เอศุภชัยต้องเรียกว่าซุปตาท่านหนึ่งนะจ๊ะแต่กว่าที่จะมาเป็นซุปตาท่านหนึ่งนั้นนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าชีวิตพี่เอเนี่ยไม่ง่ายเพราะพี่เอสู้จนสุดใจสู้ยังไงไปติดตามจากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่ะดูดูภาพพี่เอกันสักหน่อยไม่ใช่ซุปตาตรงไหนเอาปากกามาวง ย้อนภาพความทรงจำกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมวงการบันเทิงได้ทำความรู้จักกับนักปั้นมือทองฝั่งเพชรและผู้จัดการดาราตัวท็อปของเมืองไทยภาพจำเหล่านี้คือสาวอวบเสื้อผ้าจัดเต็มและลีลาการทำปากจูดในตำนานเนี่ยแหละพี่เอของแท้แน่นอน แต่ภาพเหล่านั้นหายไปแล้วเพราะตอนนี้มีแต่พี่เอ เอล เอส พี่เอหุ่นสับปังแค่ไหนถามใจดูตอนนี้ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ยืนประกบกับดาราตัวแม่อย่างพี่อั้มพัชราภาแล้วนะคะคุณ แต่กว่าจะสวยสับมาได้ไกลขนาดเนี้ยบอกเลยใจต้องสู้จริงๆนะคะคุณขาของแบบเนี้ยกว่าจะได้มามันต้องพยายามจริงๆใครที่กำลังหาแรงบันดาลใจให้ลุกขึ้นมาดูแลรูปร่างบอกเลยว่าดูแบบอย่างพี่เอเนี่ยละค่ะนักสู้ที่แท้ทรู อ่ะทำไมถึงต้องเรียกว่านักสู้คุณผู้ชมทราบไหมคะกว่าจะรีดน้ำหนักได้เกือบยี่สิบกิโลกรัมพี่เออดทนมีวินัยและใช้เวลามากถึงหกเดือนจากคนที่เคยหนักเฉียดร้อยกิโลกรัมเปลี่ยนภาพจากสาว เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จนตอนเนี้ยพี่เอบอกไซส์ S ก็จัดมาเลยถามว่าทำอะไรมาบ้างหกเดือนที่ผ่านมาพี่เอทานข้าววันละมื้อแล้วหนึ่งมื้อของพี่เอคือโปรตีนล้วนๆเคล็ดลับของพี่เอก็คือควบคุมอาหารนี่แหละค่ะถามว่าพี่เอเอาแรงที่ไหนมาอ๋ออ๋อพี่เอเขาเลือกการนอนค่ะต้องไม่ทานแล้วนอนเท่านั้นยิ่งถ้าวันไหนไม่มีงานพี่เอจะนอนถึงเย็นเลยละค่ะพอตกเย็นลุกขึ้นมาตีแบดอย่างต่ำคือตีสามชั่วโมงรวดกะเอาเลยว่าอย่างน้อยต้องได้สักสิบห้าเกมแล้วคุณผู้ชมทราบไหมคะพี่เอไปตีแบดกับนักกีฬาทีมชาติเลยนะไม่ธรรมดา ถามว่าพี่เอรู้จักไหมของอร่อยที่เรียกว่าหมูกระทะน่ะพี่เอบอก รู้จักสิคะแต่พี่เอทานแค่นี้เนื้อแดงกับผักตำลึงนานๆทีถึงจะทานข้าวแล้วห้ามลืมเรื่องออกกำลังกายรับรองน้ำหนักลดลงแน่นอนค่ะ พี่เอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง แล้วถามว่าใครล่ะที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่เอ ก็ต้องคนนี้เลยล่ะค่ะ สาวสวย number one พี่อั้มพัชราภา ถึงขนาดที่พี่เอเคยประกาศเอาไว้ว่า พี่เอเท่านั้นที่จะล้มความสวยของพี่อั้มได้
นั่นแหละค่ะณวันนี้อาจจะยังล้มไม่ได้แต่ในอนาคตไม่แน่นะคุณผู้ชมนะ
โอ้โฮ ค่ะ สุดยอดนะคะ ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายคนที่อยากดูแลรูปร่างตัวเองแล้วกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าหลักสูตรต่างๆที่พี่เอเขาบอกเนี่ยมันก็เป็นวิธีเฉพาะของพี่เอเขาละกันนะคะ
อะอืม ค่ะ ใช
ถ้า
่
ค่ะ
ใครรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปก็อาจจะแบบว่าลดทอนหรือว่าก็เพิ่มนิดนึงละกัน
อืม
โปรตีนก็เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ
ถูกต้องเอาให้เหมาะสมพอดีนะคะ
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมมา
ค่ะ